เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง New Normal นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม FC Online เกมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทย เพราะว่ามีอยู่เกมเดียวนะครับผมก็ มากันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับผมเพิ่งเริ่มศักราชเลยก็ มันจะเป็นคอนเทนต์ที่มีความคล้ายๆแล้วกันนะครับ เกี่ยวเนื่องกับคอนเทนต์การจัดทีมแล้วกัน เพราะว่าโดยปกติอะคอนเทนต์จัดทีมนี่คือผมจะทำทีมให้ทำแผนการเล่นนะครับผมแล้วก็เอาไปใช้เล่นจริงๆเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เบาสมองลงมาสักหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็มีประโยชน์ใช้ได้เหมือนกันนะก็คือการแนะนำทีมนั่นแหละโดยการรีวิวทีมของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น full team เอเวอร์ตันนะครับในงบประมาณ 8 ล้านล้านนะครับความน่าสนใจของทีมเอเวอร์ตันหลักๆ แล้วว่ามันมีผู้เล่นนะครับหรือว่ามีนักเตะที่ถนัด2เท้าที่หลากหลายตำแหน่งมากๆนะครับและไอ้นักเตะแบบเนี้ยมันสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับเล่นได้หลากหลายบริบทเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ตำแหน่งกองหน้าก่อนก็ได้นะริชาร์ลิสันกับแกลลี่ลินิเกอร์นะครับซึ่งสองผู้เล่นท่านนี้นะครับผมก็ถนัด2เท้าอ่ะมันทำให้เล่นได้ง่ายมากๆนะครับความเร็วดีสปีดต้นได้จบสกอร์ดีหาพื้นที่หาช่องว่างโอเคนะครับความคล่องตัวก็เยอะมากๆด้วยเรียกได้ว่าค่อนข้างครบเครื่องใช้ได้เลยครับสรีระก็อาจจะไม่ได้สูงใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้ตัวเล็กจนเกินไปครับค่าพลังค่อนข้างครบเครื่องในหลาย ๆ บริบทนะครับแต่ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยว่าไอ้นักเตะพวกนี้ ถ้าเราเอาไปเล่นในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นสูงเอาไปเล่นในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยพลังมันก็ไม่ได้ลดลงมาสักเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นริชาร์ลิสันก็ได้นะครับเห็นไหมว่าถ้าเอาไปเล่นเป็นสไตรเกอร์เนี่ยพลังจะล้อสูงถึง131เลยเอาไปเล่นเป็นริมเส้นก็จะเหลือ130เอาไปเล่นเป็นหน้าต่ำเหลือ130เอาไปเล่นเป็นกลางรุกเหลือ128อะไรแบบนี้ซึ่งไอ้นักเตะของ full team เอเวอร์ตันนะครับโดยส่วนใหญ่มันสามารถเอาไปจัดทีมนะครับหรือว่าเอาไปทำแผนการเล่นได้หลากหลายมากๆแต่ว่าวันนี้ก็น่าจะขอนำเสนอเป็นแผน 4-4-2 นะแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าวันนี้เรามารีวิวทีมเป็นหลักดังนั้นก็คือให้ดูที่นักเตะ เป็นหลักแล้วกันนะว่านักเตะใน full team ชุดนี้มันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับต่อมาก็จะเป็นวาลาซิชไหมกับ ลอสบาร์คลีย์หรอไม่สิวาลาซิชกับแจ็คไฮริสันละกันนะสองคนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคล้ายกันมากๆนะครับมีความเป็นริมเส้นใช้ได้ สรีระโอเครวมครับรูปร่างดีสองเท้าทั้งคู่อีกแล้วความเร็วสปีดต้นเยอะความสามารถในการเปิดบอลจ่ายบอลจบสกอร์รวมไปถึงการเลี้ยงบอลความคล่องตัวดีหมดเลยครับ ก็ ถือว่าดุเดือดครับและน่าเล่นมากๆนะต่อมาในแดนกลางก็จะมีลอสบาร์คลีย์กับดอนนี่ฟานเดอะเบก นะครับผมซึ่งลอสบาร์คลีย์ก็จะโหดมากๆนะครับผมทั้งเกมรุกและเกมรับตัวใหญ่สองเท้าอีกแล้วนะครับแล้วก็ทำได้หลากหลายบริบททั้งเกมรุกและเกมรับนี่คอนเซปต์เดิมเป๊ะส่วนดอนนี่ฟานเดอะเบก ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็เป็นกองกลางที่สรีระดีถือว่าสูงใหญ่ใช้ได้นะ184เลยถนัด2เท้าอีกแล้วนะครับความเร็วมีจบสกอร์ได้ความคล่องตัวใช้ได้เกมรับดีเกมรุกดีบ้ากุลิตปะเนี่ย มันครบเครื่องขนาดนั้นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ต่อมาในตำแหน่งแบ็กก็ใช้เป็นแอนโทนีโรบินสันเนาะคู่กับเซมุสโคแมนนะฝั่งซ้ายก็เป็นโรบินสันฝั่งขวาก็เป็นโคแมนนะครับแต่ถ้าเกิดจะเล่นมุกนี่คุณผู้ชมอาจจะรอถ้าโรเบิร์ตสันมาต้องเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผมก็เป็นเซมุสโคแมนนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของเอเวอร์ตันนะครับหลักๆแล้วก็ มันอาจจะไม่ได้ดีเรื่อง weak foot มากเนาะแต่ว่าเรื่องของเกมรับกับเกมรุกที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วทั้งคู่เลยก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ยากไม่เย็นสักเท่าไหร่หรอกถ้าตำแหน่งแบ็คมึงยังสองเท้าทั้งคู่กูว่ามึงไม่ใช่ full team ธรรมดา มึง full team ขี้โกงละถ้ามันได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กทั้ง2คนนะครับผมในตำแหน่งกองหลังแหละก็จะมีเจมส์ทาคอฟสกี้ผู้ยิงขยี้ลิเวอร์พูลมานะครับผมดับฝันแทนที่จะชนะฉันไม่มีทางขอเสมอดีกว่านะครับผมก็เจมส์ทาคอฟสกี้ก็อาจจะเป็นกองหลังที่ไม่ได้มีความเร็วสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความสามารถในการเล่นเกมรับถือว่าโหดมากๆ โหดจัดๆเลยนะครับส่วนอามาดูโอนาน่า น้องชายอันเดโอนาน่า ไม่ใช่ครับอัมนะครับคือโอนาน่าก็เป็นผู้เล่นที่มีความเร็วที่เยอะ แต่ตัวใหญ่นะครับไม่ช้าเลยความคล่องตัวก็ดี weak foot ก็ได้ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ค่อนข้างโกงเลยนะถ้าเทียบกับราคามันถูกไง200,000เองแต่เก่งสุดๆไอ้นักเตะประเภทนี้เราเรียกว่าโกงนะครับส่วนผู้รักษาประตูก็จะใช้เป็นสเต็กเคเลนเบิร์กนะครับก็ดูดีใช้ได้สรีระดี weak foot ดี super save ดีนะครับเหนียวดีแค่นั้นเอง นะครับนะแล้วก็ตัวสำรองตัวอื่นก็จะมีประมาณนี้นะมีลูกูกู้มีลูนี่เดี๋ยวผมก็จะพยายามสลับลงกันเล่นในหลายๆบริบทนะครับลูกูกู้อาจจะไม่ได้มี weak foot ถนัด2เท้าแต่ว่าเขาจะได้เรื่องความสูงใหญ่นะครับความหนาของเขาและแน่นอนครับเรื่องลูกอากาศถือว่าเป็นทีเด็ดทีดวงของเขาเลยส่วนเวลูนี่ก็จะ drop ลงมาในส่วนของเรื่องของสรีระตัวเล็กลงมาหน่อยครับแต่ได้ความคล่องตัวเพิ่มเข้ามาแทนนะครับแล้วก็ได้ความเร็วที่วูบวาบมากกว่าอย่างชัดเจนและความสามารถในการจบสกอร์ในบริเวณนอกขอบเขตโทษที่ดีขึ้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีก mechanic หนึ่งที่ถือว่าทำได้ดีใช้ได้ทั้งคู่อาจจะไม่ได้2เท้าทั้งคู่นะแต่ว่า weak foot มัน4อ่ะอย่างลูกากูก็ขวา4ลูนี่ก็ซ้าย4ถือว่า weak foot ของเขามันก็ใช้ได้ในสถานการณ์ที่มันคับขันมันก็ยิงข้างเท้าที่ไม่ถนัดทำได้ดีด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเนาะจีโนล่าเป็นประเภท meta อีกแหละ คือตัวใหญ่2เท้าเกมนี้ตัวใหญ่2เท้าแม่งก็ ไม่ต้องโทรไม่ต้องทาอะไรกันแล้วเก่งเคชี่หายเลย นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น อิมไลเกรนะครับก็ เกมรับดีแต่ว่าข้อเสียคือเรื่องของ weak foot นั่นแหละนะครับแล้วก็ความเร็วที่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอาจจะดีที่ความคล่องตัวกับเกมรับโดยเฉพาะเรื่องของการเข้าปะทะที่ดีนะครับแต่ก็เป็นหนึ่งผู้เล่นที่ใช้ได้แหละหลักๆคือพลังมันเยอะแต่ราคาไม่แพงแล้วกันนะครับไมโกเลนโก้คู่กับแพทเทอร์เซนอันนี้ก็เป็นสำรองแบ็กซ้ายแบ็กขวาอะไรเอามาสลับสับเปลี่ยนกันแน่นอนครับกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งนะในยุคปัจจุบันนะครับผมก็คือเบโต้นั่นเอง นะครับหลักๆแล้วก็คือสูงใหญ่ครับ194หนัก88แต่ความเร็ว speed ต้นเกือบ140ครับเป็นนักเตะที่สูงใหญ่แต่ความเร็วจัดจ้านมากๆจุดเด่นของเขาคือจบสกอร์ได้ดีครับในบริเวณกรอบเขตโทษและแน่นอนครับที่เด็ดที่ดวงเขาคือลูกกลางอากาศนั่นเองก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีมเอเวอร์ตันเนาะหลักๆแล้วคอนเทนต์การรีวิวทีมก็นำเสนอนักเตะและอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยโฟกัสไปที่นักเตะในทีมที่ผมเอามานำเสนอนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ขอบคุณคุณเอิร์ธแล้วกันนะสำหรับเจ้าของ ID ที่ให้ได้ลองกันสักหน่อยนะครับก็มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันได้เลยนะครับผม
มาติช
นี่ไง ปึ๊บ ปังไว้ ดูสปีด โอเคมาร์คลี่
โคเมน
โคเมน
บาร์คลีย์
ระยะนี้ก็เอาเลยบ่โอ้โหรอสบากลีเด้ โอ้โห
เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆที่มาตี
ยิงเป็นกุลิตเลยครับ โอ้โหดูครับเดียโก้ซิลวาถึงกับเวอร์
เป็นตีเสมอหนึ่ง
ปึ๊บวลาสิทธิ์ขยิบตา
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
ขยิบตาปิ๊บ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 อ้าวนี่เปิดโมงนะ
ลูกนี้ได้เปิด
อ้าวอ้าว
ห้ามพลาดทีมสกอร์
อ้าว
นำแล้ว
what the ลิชาไม่ยิงครับ แล้วผู้รักษาประตูถึงขั้นเซฟให้ครับแล้วก็ บอลเข้าทางทาคอฟสกี้ด้วยความบังเอิญ
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
เฮ้ยแต่ทาคอฟสกี้มันยิงคมมากเลยอะ
บางทีกองหลังนี่ก็ต้องพึ่งพาโชคดีเหมือนกันนะครับ
อารมณ์เหมือนยิงใส่ลิเวอร์พูลดับฝัน
คราวนี้โชคไม่ดีกับเขานะครับบอลตกใส่เท้าฝั่งตรงข้าม
พาเสมอ <laughs> ยิงคมนะถึงมันจะเป็นลูกเข้าทางด้วยความบังเอิญก็ตามอ่ะไม่เตะลอดดาก
ไล่ตามมา 2 ประตูต่อ ยอดเยี่ยมมาก
ลีนีเกอร์แทงมา
ฟานเดอร์เบก
ฟันเดอะเบก ยังได้อยู่
แฮร์ริสัน ได้ครอสแล้ว
โอ้โห โล่งๆเลยวาลาสิทธิ์บอกมันโล่งจงเหลือเกิน
ปิด ทำประตูได้
<laughs> มันโล่งเหลือเกินครับ
บางครั้งก็มีวันที่แย่
<coughs> ยิงแบบ direct shoot โตะด้วยครับ
ผู้รักษาประตูเช่นกัน
จังหวะเดียว
หลังจากได้เห็นพวกเขาพยายามขึ้นเกมทางปีกอยู่บ่อยครั้งตลอดเกมนี้นะครับ
มีเสียวไม่ได้จับ แต่เข้า คมนะ
ในที่สุดก็
ดอนนี่ฟาน
ฟานเดอร์เบก
เดอะเบรก
นี้ได้ยิง
คานดังติงขานสนั่น
บอลทันกลับมา
จับบอลไม่ดี จับบอลดี ฟันเดอะเบรก
โอกาสมาถึงแล้ว
ลีนิเกอร์คมๆครับผมแตงดอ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 งแดงดอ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 ง
ประตูที่ยอดเยี่ยม ขณะที่ฟอร์มดูไม่ได้เอาเสียเลยสำหรับผู้รักษาประตู
คมเลย ใช้ได้
นี่เป็นประตูที่เกิดจากการทำเกมที่สวยเลยแหละครับแล้วก็จบได้สวยซะด้วย
ตั้ม ได้เรื่อง
เป็นทีมนำ
ความสามารถที่มันเฉพาะทางมากๆแบบบางตัวเช่นเราต้องการนักเตะคนหนึ่งเอาไว้ทำจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งเช่นต้องการ ริมเส้นที่สามารถทะลุทะลวงได้ด้วยตัวคนเดียวหรือต้องการริมเส้นที่เปิดบอลได้อย่างแม่นยำความอเนกประสงค์ในแต่ละ
การเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
position หรือว่าในแต่ละตำแหน่งอ่ะ
คาคอฟสกี้
ผมว่าเชลซีกับมิลานมันดูไม่ได้เฉพาะทางเหมือนมาดริดขนาดนั้นอันนี้คือความได้เปรียบของมาดริดที่
บาร์คลีย์
ดูดีกว่ามิลานมากๆสำหรับผมเนาะ
เป็นการจ่าย
ดังนั้นมิลานกับเชลซีเนี่ยอันดับ2ไป
ที่เฉียบขาดแข่งเข้าไม่ถึง
อันดับ 3 ม
ลูกนี้โอ้โหออก
งนี่แน
ทำประตูได้
่
ต่อบอลได้ดี
เลยมองว่าสเปอร์กับเลเวอร์เนี่ยมีความคล้ายกันมากๆและอีกเหตุผลหนึ่งนะนักเตะให้เล่นน้อยแต่นักเตะที่ให้เล่นน้อยๆอ่ะ
คาคอฟสกี้
โกง โอเคไหมประมาณนั้น อันดับ4ผมให้ <coughs>
โคเมน
ผมให้แมนซิตี้แล้วกันครับ
ผู้เล่นมาทางขวา
ผมมองว่าแมนซิตี้ เอ้ยไม่เอาดีกว่าโทษอันดับ 4 ผมขอให้บาเยิร์นแล้วกันครับ ผมมองว่า full team บาเยิร์นมันเป็น
ค่ะ ประตูที่ยอดเยี่ยม
full team ที่ เล่นได้หลากหลายบริบทนะ
ลูกนี้ปิดทางแบบคม
เอามาเล่นเป็น เน้นเล่นในบริเวณ
เลยครับ
เจอมุมสูงแบบนี้เข้าไปผู้รักษาประตูก็ไม่ไหวแล้วครับ
หน้ากรอบก็ได้เน้นยิงไกลก็ได้เล่นในกรอบเขตโทษก็ได้
ถือว่ายิงได้เยี่ยมเลย
แต่สิ่งที่เป็นทีเด็ดที่สุดของบาเยิร์นมิวนิกอ่ะนั่นคือจุดแข็งเขาเลยนะเว้ย
นำ 2-0
คือการเล่นบอลสไตล์เอาบอลเข้ากรอบเขตโทษเป็นหลัก และจะยิ่งเก่งโคตรๆถ้าเล่นสไตล์แบบลูกกลางอากาศสไตล์ครับ ตัวเก่งอาจจะมีไม่เยอะแต่ว่าตัวเก่งแต่ละตัวมันค่อนข้างที่จะ
พาบอลบุกขึ้นหน้า
เอามาใช้ได้หลากหลายบริบทมากๆเหลือเกินครับ ตัวอย่างเช่นเจาคันเซโลก็ได้เล่นได้ทั้งเกมรับเล่นทั้งเกมรุกเอาไปเล่นเป็นแบ็กก็ดีเกมรับแน่นเอาไปเล่นเป็นเกมรุกเอาไปเล่นเป็นกลางรับก็ได้เอาไปเล่นเป็นกลางรุกกลางเชื่อมเอาไปเล่นเป็นริมเส้นทั้งสองฝั่งก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันโดดเด่นในหลายๆบริบทกลางรับถ้าเกิดว่าชอบตัวที่มันเกมรับแน่นๆก็โรดี้ถ้าเกิดชอบตัวที่
เป็นความสุดยอดและคมกริบจริงครับ
ถึงจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าการยิงประตูแล้วครับเยี่ยมมากๆเลย
มันมีเทคนิคผสมเข้ามาก็เป็นยายาตุเล่ ถ้าเกิดว่าชอบตัวพลังงานจัดๆก็มีอย่างอิลคายกุนโดกัน
ได้ประตูทิ้งห่างออกไป 3-2
ถ้าเกิดพูดถึงกองหน้าอย่างอลิบาฮาแลนด์สูงใหญ่มีความเร็วก็ค่อนข้างโกงแต่เอ้ยเราไม่ถนัดกองหน้าสูงใหญ่มีความเร็วนี่ไม่อยากเอาบอลเข้ากรอบเขตโทษบ่อยๆด้วยก็มีใครครับฮูเลียนอัลวาเรสมีคาร์ลอสเตเวสถูกไหม มันแบบอเนกประสงค์เหลือเกินครับสำหรับแมนซิตี้จริงๆผมว่ามันค่อนข้างมีความคล้ายเรอัลมาดริดนะแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่มันทำให้แมนซิตี้แพ้เรอัลมาดริดเยอะนะครับแล้วก็แพ้ทีมอื่นๆที่ผมกล่าวมาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัวละครการเล่นนั่นแหละไอ้พวกนักเตะอะไรเงี้ยมันไม่อเนกประสงค์เท่า
นั่นคือลูกตั้งเตะจากประตู
full team อื่นๆเรื่องของ
แฮร์ริสัน
tier list full team ที่ผมคิดไว้ ที่พูดยาวๆไม่ใช่หรอกเผื่อเอาไปตัดลงคลิปด้วยไงเผื่อเอา
เล่นได้ดี
ไปตัดเป็นคลิป short อะไรเงี้ยนี่เป็นไง
โอกาสมาถึงแล้ว
มีสาระบ้างกูสาระ
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ประมาณนี้ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผู้รักษาประตู
ยูเว่ด้วยครับที่ 3 ผมให้ยูเว่อยู่อันดับ4พร้อมกับบาเยิร์นแล้วกัน
เป็นประตูที่สวยงามเลยแหละครับ
ยูเว่ผมว่าก็เก่งครับ
นี้ไม่มีโอกาสสำหรับผู้รักษาประตูเลย
แบบถ้าเกิดว่าเราขึ้น rank ใช่ไหมยูเว่มันเก่งจัดเลย
ทิ้งห่างไปไกลศัตรูที่ 4-0
งบน้อยๆอะไรเงี้ย งบเยอะๆก็เดือด แต่ว่า ผมมองว่ายูเว่ปัญหาที่มันเริ่มเกิดขึ้นคือ
เดคลนไรซ์
ตัว limited เริ่มเยอะแล้ว แล้วก็
ฟานเดอร์เบก
ริชาร์ลิสัน
ยูเว่
บาง
คืออย่างนี้อธิบายให้ฟังนะ
น่าตกใจแทนทีม
ยูเว่งบน้อยเก่งโคตรเลย แต่พองบเยอะมันเก่งแน่นอนถูกไหมแต่ประเด็นคือพอแม่งงบ
เมื่อแฟนๆไม่มีเสียงกระตุ้นขึ้นมาเลย
ตอนนี้เราแทบจะไม่ได้ยินเสียงเชียร์ของพวกเขา
เยอะอะลองนึกภาพตามนะ ยูเว่งบเยอะๆเลยมีซีดานมีเนเวตอะไรก็ได้
กันในช่วงก่อนจะเริ่มเกมแล้วนะครับ
ได้โอกาสได้โอกาสแล้ว
โกงนะถือว่าโกงนะ มีซีดานมีอองลีด้วยอะ
ยิงได้ดี
แต่เลเวอร์อะที่งบเยอะอะ ซอน FC +8เนี้ยสเปอร์มีแฮร์รี่เคน DC +8เนี้ย หรือว่าถ้าเป็นของ
ฟานเดอร์เบก
ฟูอะไรวะ
โอ้โหยิงลูกนี้
เลเวอร์ที่ผมบอกไป ชาบึงกึนไอคอน+8แบบบ้าๆเลยอะ พอนึกภาพออกใช่ไหม ประมาณนั้น
ฟานเดอร์เบก
แต่ยูเว่เก่งจริงเก่งจริงครับแต่เพียงแค่ว่า
ได้ยิง จอร์ดี้อัลบาสกัดได้แม่นมาก
พองบมันเยอะอะแล้ว ลองเอาไปเทียบกับ tier list ที่ผม list มาเนี่ยผมว่าแม่งก็แบบ
มีโอกาสเปิดบอล
มันก็ยังสู้ยากอยู่นะถึงแม้มันจะเก่งมากๆก็ตามอะ
ส่งสวยไม่มีใครจับบอล
แต่ว่ากันตามตรงนะไอ tier list ที่เรากลับมาทั้งหมดอะแม่ง
โอ้โห
meta ทั้งสิ้นแหละเราถึงพูดกันได้ไงว่าแบบใครเจ๋งใครไม่เจ๋งอันดับไหนอะไรไงและอันดับความเก่งแม่งไม่ได้ต่างกันมากหรอก
เยี่ยม
เชื่อผมเถอะวันเดอะบีครับเบโต้ครับแทงขึ้นด้านบนครับมันโล่งโจ้งเหลือเกิน
เป็นการ เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
อะ เงอะ เอี้ยแบบอองลี
นำหน้าแบบเอาใจจริง
ปันแบบซาร่าเอ้าลำหน้าไอสัตว์ คนดูเยอะมากขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยน้องไม่ทีทำไมขยันทำงานจริงส่งงานหนักมากเลยน้องชายพี่เฮ้ยขอบคุณครับคนดูมัน22คนเลยเหรอเนี่ย
ๆเมเกิล บาร์คลีย์
อันนี้ว่างกันไหมคน <laughs> หยอกหยอกขอบคุณครับเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเป็นกำลังใจกันเด้อนี่
วลาสิต ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
คนหนิมขาดสิกำลังใจ คอยสิบ่ฮู้อ่ะคอยจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไรนี่เราไม่รู้ลูกกู้ครับปันขวา
ได้โอกาสแล้ว ลูกากูทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
บอกว่าจะเล่นเปิดหม่งครับยังไม่ได้เปิดหม่งสักแอะเลยครับ
ทีมที่ได้ประตูคงมีความสุขนะครับแต่เชื่อว่าบางที่
งงเหมือนกันนะ บาร์คลี่ตอกมาให้กับวลาสิทธิ์ขยิบตา เบโต้โอ้โหมีดอลันยิครับลูกากูครับผมอ่ะลูกากูไปไงดีวะเนี่ย ลำอีกวะเนี่ยไม่ลำนะ นี่ไงลูกากูโอ้โหมีดอลันยิกโอ้
โยนบอลมา กระโดดคานกลับมา
คาน เบโต้ ฟานหยอกโอ้โอ้
นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ฟานเดเบก
ดึงออกมาล็อกหลบอุ้ย ดอนนี่ฟานเดอะเบก
ผ่านประตูได้
ตำนานแมนยู โอ้โห มันพิ้วหลายๆนะ ดูดิครับคุณผู้ชมครับ คือแบบใครฟูลแมนยูคุณต้องเล่นให้เขาให้ได้ เขาคือนิวพอสโคครับดูจากเส้นสีผม ก็รู้แล้วนะครับ ผมแดงๆแบบนี้ครับแชงคูด
ด้วยพยายามหลายครั้งแล้วก็ได้ประตูจนได้
ไอ้บ้า
ถ้าดูจากสถิติการยิงก่อนหน้านี้ก็คงพอจะเห็นเค้าลางการได้ประตูอยู่แล้วล่ะครับ
ตึงเลยเมื่อกี้ตึงเลยครับดอนนี่ฟานเดอะเบก ครับ อยู่ดีๆก็ส่งบอลไม่แม่นยำซะอย่างนั้น ไป ตรงช่องนี้อ่ะ โอ้ กลับมาทำทีมบาเยิร์นดีไหมน่าสนใจนะ ถ้าเราเล่นสายเล่นลูกกลางอากาศอะเล่นบาเยิร์นแบบสุดๆไปเลยอะโอเคเลยนะ
ลี่ หยุดดีมากกระโดดทำประตูได้
เอ๊ ปัดเข้าทางแบบนี้
เอาละครับน่าสนใจขึ้นมาแล้วครับเกมนี้
แปลกแปลก
จากตามหลังถึง 2ประตูตอนนี้กลับมาเสมอกันแล้ว
ก็กองหน้าเคนเลวานไหม
พวกเขาไม่ยอมแพ้
ถ้าอยากได้ตัวเร็วๆก็สลับสับ
นี่คือรางวัลเมื่อพวกเขา
กับมาเน่ไหมแต่ลินิเกอร์เคยอยู่บาเยิร์นเหรอไม่น่านะ
จริงๆก็โทษผู้รักษาประตูไม่ได้มากนักครับ
ปึ๊บ
พยายามเซฟแล้วแต่ตำแหน่งการซ้ำตรงนั้นก็ไม่มีแนวรับช่วยขวางได้ครับโคเมน
ปึ๊บ วน โอเค
ลูกนี้ได้ยิง
นี่ไงล่ะสวนกลับแบบรวดเร็วครับดอนนี่ฟานเดอะเบค
พวกเขานำแล้ว
สวัสดีคุณโมเชียโฮนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะ
เป็นประตูที่ทำได้ดีมาก
เป็นประตู
มีแมนยูเป็นแรงบันดาลใจแล้วเป็นแรงผลักดันนะครับคุณโยเชียโฮ
ๆผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกฟรีคิกนั่นถือว่าเป็นโอกาสเพราะเป็นตำแหน่งที่อันตรายจริงๆ
นะแนะนำว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ว่าลาสิบมันฟรีคิกดีจริงเหรอวะกูอยากรู้นะ มันยิงดีจริงเหรอวะผมยิงรอบหนึ่งนะถ้าไม่เข้านี่ผมโทษเลยนะ
พวกเขาได้ประตูแล้ว
ขอโทษครับยิงดีครับผมขอโทษ
มันทำให้พวกเเขานำในนาทีสุดท้าย
วาลาสิกยิงฟรีคิกได้ดีมากครับ ขอโทษวาลาสิกครับ
เป็นประตูนำที่แทบจะไม่เป็นการให้
กดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลเสียบเสาคือเข้าได้ยังไง
แก้ตัวเลยครับเมื่อได้ในช่วงท้ายแบบนี้
เป็นไง
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการรักษาสกอร์นะครับ
อันนี้แค่เป็นการอุ่นเครื่องก่อนเริ่มแข่งนะอุ่นเครื่องธรรมดา
จัดการชัยชนะ
ปึ๊บมันยังไม่ใช่เหลี่ยมนะไม่ใช่เหลี่ยม
เขาดักบอลได้ทำให้
ถ้าเล่นแบบเปิดหม่งเป๊ะๆแม่งต้องดูแบบไม่มีคนประกบอะ
เสียการครองบอล ลักลี่
แต่ผมอยากหม่งให้ได้ในสถานการณ์ที่ดู1
ลูกากู
ต่อ 1 มากๆวาลาสิครับผม ไม่ต้องเปิดหม่งก็ได้แทงแม่งตามช่องไป
ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าข่ายแฮร์ริสัน
เห็นด้านข้างลงตบข้างในยิงไป เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน
ทำประตูได้ วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
ไม่ก็ผมชินกับหลังสามมากเกินไปก็อาจจะด้วยครับ
เขาจ่ายบอลเข้าตาข่ายมากกว่าเป็นการทำประตู
ตอนแรกเองบอกแปดดีไหมโอ้เก่งมากๆครับ
ดีมากๆเลย
ก็เป็นเพื่อนๆนะเป็น
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม โอ้โหมาดูเพครับเขาบอกว่ายิงไกลลูกนี้หมดจดแค่ไหน
แนวรับต้องพลาดจริงๆนะครับเจอลูกแบบนี้เข้าไป
แม่งเอ้ ย ไมโกเลงโก้
เข้ามาโขกได้ timing ดีจริงๆครับ
ไป
มงได้อย่างหมดจดเลยครับลูกนี้
มา
ครองบอลได้นิ่งเก็บบอล
มึงหม่งซะกูส่างเลยกูตื่นเลยเนี่ย
เลยยังมีโอกาสอยู่
มึงหม่งซะกูตื่นนี่แน่มึงหม่งซะ
โยนบอลมา
สวยเลยครับประตูที่ยอดเยี่ยม
กูตื่นเลยมึงเปิดหม่งไอ้สัตว์ มา เปิดไปเหอะเดี๋ยวก็เข้าหม่งข้างแหละ
เลยครับ กองหลังโหม่งไม่ยอมให้เลยโยนเลยครับ
อารมณ์แบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
ลูกไกลเกินความคาดหมายจริงๆนะครับ
โฉบแทรก
แต่จริงๆอย่างที่ผมบอกนะถ้าเล่นแบบ
ได้
perfect เปิดหม่งจริงอ่ะมันจะต้องดูตัวที่มันเข้าทำอ่ะแล้วแบบว่ามึงหม่งได้แน่ๆต่อให้มีตัวประกบมึงก็เสียเหลี่ยมกูอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหลี่ยมของมันอยู่ครับ
เราพร้อมแล้วที่จะเริ่มครึ่งหลัง
แต่ว่าผมเองก็จะพยายามเล่นในสถานการณ์ที่แบบเปิดหม่งรัวๆเน้นสร้างจังหวะสร้างโอกาสครับยิ่งได้โอกาสหม่งเยอะก็มีโอกาสเป็นประตูได้เยอะอะไรเงี้ย
ต่อบอลได้ดี
ให้เข้าใจแบบนั้นก็ได้โอเคไหม จังหวะนี้หม่งไม่ได้โอ้ยเปิดไม่ได้ด้วย เพื่อนพี่หรอใช่ครับ
โอกาสได้บอลในกรอบ
ฟานเดอะบิ๊ก ฮาชิเมมาชเตะไม่ต้องหม่งและไอสัตว์ยิงแม่ง
โอ้โหยิงลูกนี้ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม บางครั้งก็อยู่ที่นักแก้เรากับผู้รักษาประตูที่จะ
เอาเธอจนหอบแต่เป็นได้แค่ตัวประกอบอะพี่นิวโอ้โห
ทำประตูไล่มาได้
ผมคง ไม่เอาใครไปเรื่อย
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นฟรีคิก
หรอกไอ้บ้า ผมไม่ได้กระเร็วกระล่าขนาดนั้นนะถึงแม้พฤติกรรมมันจะดูใกล้เคียงกับไอ้คนประเภทนั้นก็ตาม
อาบ้า
ลุยส์ ฟิโก้
เฮ้ยโดนนะเนี่ยแหละ
เป็นลูกยิงที่คมกริบด้วยโอกาสที่มีน่าจะไล่มาได้แล้วแต่ว่าพลาดอีก
nice รอด
ใช่ครับ
ปึ๊บ
แบบนี้ความมั่นใจเยอะเลยครับ
เพื่อนพี่หล่อน่ารักไหมน่ารักครับ
ว่าพวกเขากำลังจะได้เกมนี้ไป บราซิล
นี่แน่
ลูกากู
วอลาซิช
ผ่านกองหลังไปแล้ว
เปิดมงเอากระตุกอ่ะกระตุกนี่กระตุกเนี่ยเปิดมง
ยัดเข้าไปได้เลย ลูกที่ปัดออก
เปิดมงแบบกระตุก
โอ้โหเล่นดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เปิดมงแม่งเดี๋ยว
ทางซ้ายเลี้ยงมาแล้วได้ตลอดเลยครับ
จริงๆกูจะเอาลิวกูมาเปิดมงทำไมเป็นลินิเกอร์วะมึงสลับบทบาทกันดิ
ไม่จริงครับ การเปิดบอลที่แม่นยำของเขา
ส่วนใหญ่เปิดมงที่ได้เปรียบมันคือเสาหนึ่งกับเสาสองนะ
เข้ามาโขกได้ทามมิ่งดีจริงครับ
โหม่งได้อย่างหมดจดเลยครับตรงนี้
แต่ตัวเสาสองเสือกสอนมาเสาหนึ่ง แล้วแต่ลมเกม แล้วแต่ดวงไม่รู้
บราซิล
เล่นตามสัญชาตญาณ
ได้โอกาส
ลูกกูเปิดไป
เบคแฮม
พี่หมีโอ้ยพี่หมีไม่ได้อยู่ผมไม่ได้เข้าดิสอ่ะวันนี้โทษที วันนี้ stream แบบไม่ได้เข้าดิสแต่พี่หมีน่าจะอยู่ในดิสแหละ
ฟานเดอร์เบก
ปึ๊บ นี่แน่เอลินิเกอร์ครับผม
ลูกนี้เป็น โลกแฮตทริกซึ่งเขาจะไม่มีวันลืม
ฟูกับอังกฤษมันพอสลับ
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
ฟูกับอังกฤษมันพอสลับกับแมนซีได้ปะได้มันนักเตะแมนซิตี้อย่างอังกฤษเยอะสไตล์
กำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับ เขาในวันนี้ ควรที่จะได้ลูกบอลพยายามเล่นเหนือชั้นกันมากเกินไปหน่อยครับ
รูปโปรไฟล์มีแต่ลูฟี่ไอ้สัส
เวลาไหลไปเรื่อยๆเหลืออีกแค่2 นาทีเท่านั้น
อาจิเกโนฮุเนโว อานิฮะฮือเฮ ตึงดึงดึงฮาชิเมะมาชิเตะนี่หง
ได้โอกาสแล้วทำประตูได้
อ่า
มาดูกันว่า
ไม่ได้คุยกับผมครับในห้องผมยังไม่ได้อยู่เลย
ประตูจะเป็นของทีม หรือไม่
ต้องเข้าไปอยู่แล้วครับนายโนวา
นี่ถือเป็นประตูตอกย้ำเลยนะครับเป็นการการันตีผู้ชนะในเกมนี้
มันเป็นห้องสดครับ ใช่ครับ ห้องลับห้องลับ
เป็นเกมที่ทีมหนึ่งครองเกมได้แต่ทีมนั้นศูนย์
ห้องสดคืออะไรวะ
ไป อย่าเพิ่งไปหยองเว้ย
บาร์คลีย์
ชีวิตเราแม่ง เกิดมา
ฟานเดอร์เบก
แบบเป๊ปซี่อ่ะอร่อยมากมันซ่าเว้ยอากาศร้อนด้วย
ต่อบอลได้ดี
กินได้นะ
ลูกกู
นี่กันนะลูก
ทำประตูไดู้ นำสู่การตีเสมอ
บอกเลย
ตีเสมอได้ 1-1 คืนบอลให้กับเพื่อน
นี่ไง
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
<laughs> จะล้มอยู่ละ แต่ผมก็ยังไม่ล้ม เพราะว่าชีวิตนั้นต้องเดินตามหาความฝัน
โคเมน
หกล้มคุกคานเท่า
ทำท่าจะเปิดบอล
ไร นี่ฟันเดอะเบรกมาแล้ว ฟันเดอะเบรกมาแล้วลงลงเลย
เขาทำแล้ว
เราไม่รู้ ลูลูลู
นี่เป็นประตูที่2ของปัจจุบันนี้ให้หยุดเขาได้
ลูกากู
แฮร์ริสัน
การขยับผ่าน
นี่อะไรอะยิงไกล
เกาะคือตรงไหนวะพี่
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดีทำประตูได้
มาน้องมาเป็นพันยาให้พี่ได้ไหม
ประตูนี้สวยสุดเลยครับ
บางทีกองหลังนี่ก็ต้องพึ่งพาโชคเหมือนกันครับ
ก็บอกกลางเกาะเอ้ยไม่ใช่เทรดเกาะเกาะคือที่ไหนวะที่
คราวนี้ต้องไม่เดียว
ไม่แล้ว
โปรไฟล์มันการ์ตูนกูยืนอย่างหล่อไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วเจยืมเกมเจซื้อเกมอะ ฮะ
25
โห
มีโอกาสเปิดบอล
25เลยเหรอเยอะจังวะ
มึงนอนเหรอ
เฟอร์กี้
เออทำไมเสียงเจมันอู้อี้อู้อี้ยังอะ
เหลี่ยมจริง
คนเนื้อป่ะนี่
คาคอฟสกี้
อ๋อมึงโทรหาเจส่วนตัวเหรอ
ใช่
อ๋อไอเจมันหลับเหรอ AFK เหรอ
ฟานเดอร์เบก
กูพิมพ์ไปว่ามาเทรดก่อนครับดูที่มันจะตอบว่าไงถ้ามันตอบว่าไม่กูก็ไม่เอาอะไม่ตื้อด้วยคนขายเยอะแยะ
Shock the best
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
Harrison โคตรโหด
ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
โหดจัด
ด้วยความนิ่งล้นเดซายี่
วังซีโซซึเก้เรากาย
เฟอร์ตี้
ให้เจมันเอาเอมาทำอะไรวะไอ้มีมาฮัลโหล
ซื้ออะไรของมันนะไอ้ที่มันบอก VIP เหรอ
ฟานเดอร์เบก
VIP
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาด
นี่แน่ปั่น
VIP หมด
ถึง
โอ้โหแฮร์ริสันโคตร
ทำประตูได้
อะไรอะเกม Roblox เหรอมี Roblox กันกล้วย
อ๋อเออเราบอกการกล้วยตอนนี้ดังมากมึง fever สุดๆคนเล่นกันเต็มเลย
นี่เป็นประตูของเขาในวันนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้
กูยังตกใจเลยฮะมีด้วยเหรอเออแม่งมีจริง
ผจญภัยของการกล้วยเหี้ยชื่อแบบ
ต้องนำ 2-0
พระเอกก้านกล้วยตัวนางเอกชบาแก้ว
ไปแล้ว
เชฟเชนโก้ไวเกิน
เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
คาคอฟสกิกี้เว้ยเฮ้ย ไฮส้นหมูมา ไป โว้ว
รูนี่
มีโอกาสเปิดบอล
ลูกากู
เย้
เป็นสกอร์พวกเขานำ
ลูกูกู ไง นี่แน่
เป็นประตูขยับเข้ามาที่
แจ็คแฮร์ริสัน
มีโอกาสเปิดบอล
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แน่นี่แน่ไดเรกชูโต
โอกาสมาถึงแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่เขาเข้าออกเพราะการยิง
หมอบอก 98/99% แล้วอีกนิดเดียวจะหา 100% แล้วสู้ๆน้องชายพี่
ล็อกเข้ามาเข้าทางแบบ
เย้
ลุยต่อเว้ย
นี้ก็ทำเข้าไปง่ายๆ
เย้
วันที่17ไปหาหมอครั้งสุดท้ายละจัดไปครับ
จะยอมได้ว่าผู้รักษาประตูน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในการ
หนักแน่น
คนดูเขาก็แบบว่าได้ประโยชน์จากเราไปไม่ภูมิใจจริง
ริชาริซอน
รวมต่อเวลาเหลืออีก 2 นาที
ๆ stream มาตั้งปีกว่านี่เป็นครั้งแรกที่สาระขนาดนี้เนี่ย ที่ผ่านมากะเลียวกะล่ามาโดยตลอดผมขอบคุณคุณผู้ชมมากนะที่แบบ
ผ่านไปแล้ว ลูกนี้ได้ยิง
มีคำถามดีๆมากเอ้ย
พวกเขาทำประตูเสมอ
มีม้าแต่ ถ้ามีม้ามาเล่น FC ออนไลน์อยากให้ลองแกลลี่ลินิเกอร์มากเลยอ่ะ
พวกเขามีความสุขนะครับเมื่อทำสกอร์ได้ถึงที่สุดท้าย
มันคือตัวมีม้าเลยอะครับเพื่อน
ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยากเสียเลย
เร็วคล่องยิงคมสองเท้าอะไรเหมือนเอโต้อะ
อะไรเกิดขึ้นแบบนี้ มีผลกับ
มันคือเอโต้อังกฤษอะมึงที่กูเล่นเนี่ย
จิตวิทยามากเลยทีเดียว
เหี้ยกูต้มมาม่าไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยลืมเลยเดี๋ยวมา
โอ้โห มันเกินคำว่าอืดไปแล้วน่ะ
ลินิเกอร์
ริชาริสัน
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากมันต้องแบบนี้สิ
ดึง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  จุดโทษ ไปหาหลอกพี่มาร์ทมาเล่นอีกแล้วเหรอ
ผู้สนับสนุน จุดโทษ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
จุดโทษชัดเจนมากครับ
เกมนี้
ยินดีขอบคุณซาโดเนทครั้งนึงนะ 100 บาทครับแต่ว่ามัวแต่เรื่องคอมพิวเตอร์ตั้งนานก็ขอโทษด้วยนะ
คล่องแคล่วกลางเกมครับ
แต่หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ
ยิงจุดโทษได้สวย
เกลลี่ลินิเกอร์
เมื่อมีความมั่นใจทุกอย่างก็ง่ายแหละครับเขาทำได้
เก่งมากครับเกลลี่ลินิเกอร์เก่งมากจริง โหดสุดๆเลย
จนทำให้ผู้รักษา